ลัคนาราศีสิงห์ดาวพระราหูโคจรยกย้าย เข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 10 กันยายน 2563 เป็นช่วงเวลา 18 เดือนหรือราวประมาณ 1 ปีครึ่ง ส่งผลต่อการงานชาวราศีสิงห์อย่างไร ติดตามรับชมรับฟังกันได้นะคะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อาจารย์เจนโหรานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของดาวพระราหูโคจรยกย้ายจากราศีมิถุน เข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ เป็นเวลา 18 เดือนหรือว่า 1 ปีครึ่ง ดาวพระราหูนะคะจากโคจรยกย้ายนะคะ เข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญคือเมื่อดาวพระราหูยกย้าย จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาทั้ง 12 ราศีเลยทีเดียวนะคะ และดาวพระราหูเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง และเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ รวมทั้งเทพเจ้าแห่งความโลภ ความโกรธ ความหลง และความมัวเมา ดั่งคำกรที่ว่าไว้ มัวเมาให้ทายพระราหู แต่ก่อนอื่นนะคะ คุณสมบัติที่เด่นนะคะของคนที่มีดาวพระราหูก็คือจะมีลักษณะ เช่นคนที่มีดาวราหูกุมรัก หรือคนที่เกิดลัคนาราศีกุม หรือเกิดราศีกุม ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคนจับผิดเก่ง ช่างสังเกตประมาณการคาดการณ์ได้ล่วงหน้าหรือได้แม่นยำ สามารถที่จะทำงานในเรื่องของเชิงรุก และเชิงรับได้เป็นอย่างดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้องมีมูลเหตุของอารมณ์หรือเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ข้อเสียของดาวพระราหูนั้นก็คือ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ ขี้โกรธ ขี้โมโหโวยวายนะคะ หูเบาบ้ายอ เชื่อคนง่าย บางทีก็เหมือนคนไร้เหตุผลนะคะ อาชีพที่เกี่ยวข้องมักจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับดารานักแสดงนะคะ คนที่มีดาวราหูเด่นนะคะ มักจะเกี่ยวกับดารานักแสดง นักการเมือง หรือคนที่ทำธุรกิจสีเทา คาสิโนบ่อน หรือหวยเถื่อน หรือนักพนัน หรือคนที่ปล่อยเงินกู้เป็นต้นนะคะ
ลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์นะคะ ดาวพระราหูโคจรยกย้ายคราวนี้นะคะ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานของชาวราศีเลยทีเดียวนะคะ พระราหูนะคะ มัวเมาให้ทายพระราหู ดาวพระราหูโคจรนะคะ เข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 10 กันยายน ปี 2563 นะคะ เป็นช่วงเวลา 18 เดือนหรือราวประมาณ 1 ปีครึ่งนะคะ จึงส่งผลในเรื่องของหน้าที่การงานชาวราศีสิงห์นะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูนะคะ ดาวพระราหูนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนของปัตตนิ ปัตตนินั้นก็คือหุ้นส่วนคู่ครองคนรักหรือว่าพันธมิตรนะคะ โคจรนะคะเข้าสู่ในเรือนของกรรมะ คือการงานหน้าที่ความรับผิดชอบ ฉะนั้นเมื่อดาวพระราหูโคจรเข้าภพไหนนะคะ มักจะวุ่นวายในของภพนั้นนะคะ ดาวพระราหูคือสัตวาตัวมอดคอยกัดกินและทำลาย ฉะนั้น จึงเกิดเรื่องราวในทิศทางการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานหลังวันที่ 10 กันยายนปี 2563 คือเรื่องราวที่เกิดส่งผลในเรื่องของการที่จะได้คู่ครองนะคะ เข้ามามีส่วนช่วยเหลือในเรื่องของกิจการงานที่ทำหรือหน้าที่ที่เราทำอยู่นะคะ 2 สำหรับธุรกิจบางประเภท หรือคนที่ทำธุรกิจค้าขายหรือมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ ในเรื่องของการติดต่องานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ จะได้หุ้นส่วนธุรกิจนะคะ เข้ามาในการที่จะร่วมมิตรนะคะ หรือร่วมลงทุนในเรื่องของการงานเช่นเดียวกันนะคะ และก็อันดับต่อมา ส่งผลในเรื่องของปัญหานะคะ ความวุ่นวายในเรื่องของการงานนะคะทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยบางคนบางท่านอาจจะมีในเรื่องของเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ของเรียกว่าบริษัทหรือว่าห้างร้านนะคะ หรือโรงงานสถานที่ผลิตหรือหน่วยงานแผนกนะคะ ในหน้าที่ของความรับผิดชอบนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปนะคะ สำหรับคนที่ทำอาชีพรับราชการนะคะ ซึ่งคราวนี้อาจจะมีเกณฑ์สั่นคลอนก็ได้ เพราะบางคนนะคะ บางท่านอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ การเดินทางอย่างแน่นอน ฉะนั้นจะต้องระมัดระวังนะคะ คือหมายถึงว่าอาจจะต้องฝากเนื้อฝากตัวกับผู้ใหญ่กันให้ดีๆเลยนะคะ สำหรับนะคะบางท่านที่มีดาวตั้งรับไม่ดีนะคะ ระวังนะคะจะมีเกณฑ์การสั่นคลอนในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ มีเกณฑ์การโยกย้ายนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ความวุ่นวายของหน้าที่การงานก็จะเกิดขึ้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้มีความตั้งอกตั้งใจนะคะ มีความขยันขันแข็งเอาจริงเอาจังนะคะ ท่านก็จะมีเกณฑ์ที่จะผ่านพ้นไปได้นะคะ และที่สำคัญต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ต่อผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ก็จะส่งผลดีต่อเรานะคะ สำหรับนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ก็ขอให้มีความโชคดีในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ขอให้การงานดี การงานดี การเงินก็มานะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่านเลยนะคะ เทพพระราหูเป็นผู้บันดาลโชคลาภและความสำเร็จ เปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดี สามารถบูชาสักการะกราบไหว้ได้ที่ ณ ศิวาลัยสถาน สี่แยกรัชดาภิเษก โรงแรมเดอะไนท์บาซ่านะคะ